เรื่องราวต่อไปเท้าความกันสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยเรารายงานข่าวกันไป กรณีที่มีนักโทษชายหรือว่านช.อายุประมาณ 32 ปีรายหนึ่งนะครับได้หลบหนีออกมาจากเรือนจำจังหวัดนนทบุรีนะครับคุณผู้ชมโดยอาศัยจังหวะใกล้ๆช่วงพักเที่ยงนะครับในตอนที่ออกมาช่วยงานภายนอกเรือนจำก็คือเป็นงานก่อสร้างแล้วก็มีการนั่งรถแท็กซี่กลับไปที่บ้านของพ่อแม่ตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนักโทษชายรายนี้ก็ได้มีการออกอุบายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับขอยืมเงินแม่แล้วก็ขอยืมโทรศัพท์ของแม่คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าแท็กซี่แล้วก็ตอนนั้นที่เรารายงานข่าวกันไปก็คือมีเงินเหลือติดตัว
ค่ะ
อยู่เพียงแค่ประมาณ50 บาทเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นถัดไปอีกนะครับก็มีการขับรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อตัวเองนี่นะครับแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงจุดจุดหนึ่งเห็นว่าโอ้โหไปถึงบางแสนที่จังหวัดชลบุรีส่วนปมเหตุที่ทำให้นักโทษชายรายนี้นะครับต้องหลบหนีออกมาจากเรือนจำหรือว่าแหกคุกนี่นะครับคุณผู้ชมเห็นบอกว่าทราบข่าวเรื่องของแฟนสาวของตัวเองเหมือนกับไปมีผู้ชายคนใหม่เขาก็เลยเกิดความคิดถึงนะครับอยากจะทราบจากปากนะครับเรื่องราวข้อเท็จจริงทั้งหมดจากแฟนสาวคนนี้ของตัวเองนะครับก็เลยก่อเหตุขึ้นมาล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่สามารถรวบตัวนักโทษชายรายนี้ได้แล้วนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยจนมุมที่บริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองที่จังหวัดชลบุรีครับ คุณผู้ชมครับจากกรณีนักโทษชายรายหนึ่งนะครับอายุประมาณ 32 ปีซึ่งเป็นผู้ต้องขังคดีวิ่งราวทรัพย์และต้องโทษจำคุกเป็นเวลา1 ปี 12 เดือนรับโทษมาแล้ว 9 เดือนคงเหลือโทษอีกประมาณ1 ปี 3 เดือนนะครับได้มีการหลบหนีไปจากบริเวณงานก่อสร้างพิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์หลังจากได้มีการเบิกตัวจากเรือนจำจังหวัดนนทบุรีเพื่อมาช่วยทำงานจนกระทั่งเวลาพักเที่ยงทางเจ้าหน้าที่เรือนจำจึงทราบว่านักโทษชายคนนี้ได้หลบหนีตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นนะครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับในบริเวณแถวแถวเรือนจำจังหวัดนนทบุรีนี่นะครับก็จะมีบรรดานักโทษชายก็ค่อนข้างหลายรายอยู่เหมือนกันแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือแหกคุกออกมานั่นเองครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับหลังจากพันตำรวจเอกคมกฤษคำบุตรผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังเข้าจับกุมตัวนักโทษชายรายดังกล่าวได้แล้วโดยจับกุมตัวได้ที่หน้าที่พักแห่งหนึ่งในพื้นที่บางแสนที่จังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยของกลางเป็นรถจักรยานยนต์คลาสสิกสีเขียวซึ่งนักโทษชายรายนี้ออกอุบายหลอกขอยืมมาจากพ่อของตัวเองนะครับ เบื้องต้นจากการสอบสวนนักโทษชายรายนี้ก็ให้การรับสารภาพบอกว่าหลังทราบข่าวว่าแฟนสาวของตัวเองที่คบอยู่ปัจจุบันก็คือเหมือนกับฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับก็คือเหมือนรออยู่ด้านนอกเรือนจำนะครับแต่ว่าตัวเองก็คืออยู่ในเรือนจำติดคุกอยู่นี่นะครับคือแฟนสาวที่คบกันอยู่ในปัจจุบันก่อนที่ตนเองจะถูกจับกุมตัวได้มีการย้ายหนีออกจากบ้านไปอยู่กับแฟนใหม่ก็เลยทำให้ตัวของนักโทษชายเกิดความคิดถึงและอยากรู้จากปากของแฟนสาวว่าจะเลิกรากับตนเองเพื่อไปมีแฟนใหม่ไหมโดยในช่วงเช้าของวันที่
ค่ะ
3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเป็นจังหวะที่ตนซึ่งเป็นนักโทษเพียงคนเดียวที่สามารถถอดล้างเครื่องปรับอากาศได้คือเขามีความสามารถในการถอดล้างแอร์ได้แค่คนเดียวคือหนึ่งในนักโทษชายทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าเก่งอยู่เหมือนกันก็เลยถูกผู้คุมพาไปล้างแอร์ที่พิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์ระหว่างที่ทำงานไปก็เกิดความว้าวุ่นใจเรื่องที่แฟนสาวนอกใจไปคบกับผู้ชายคนอื่นนะครับตัวเองก็เลยหลบหนีออกมาจากเรือนจำแล้วก็ไปเรียกรถแท็กซี่หลบหนีกลับมายังที่บ้านหลังจากนั้นขอยืมโทรศัพท์แม่และยืมรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อเพื่อใช้ในการหลบหนีโดยอ้างว่าจะไปทำเรื่องขอพักโทษก่อนที่จะขับขี่รถจักรยานยนต์ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ สำหรับนักโทษชายรายนี้นะครับกล่าวว่าระหว่างที่หลบหนีด้วยรถจักรยานยนต์ได้มีการถอดซิมโทรศัพท์ทิ้งเขาค่อนข้างฉลาดอยู่พอสมควรเพื่อที่จะไม่ให้ตำรวจติดตามสัญญาณได้จากนั้นได้ใช้โทรศัพท์เชื่อมกับฟรี Wi-Fi ตามร้านสะดวกซักและตามจุดที่มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับอย่างเช่นร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
ค่ะ
คืออย่างตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้บริการร้านซักผ้าหยอดเหรียญสักเท่าไหร่
อืม
โอ้โหเขามีบริการฟรี Wi-Fi ให้เชื่อมต่ออยู่เหมือนกันนะเนี่ยซึ่งนักโทษชายรายนี้เนี่ยก็นะครับ Connect ฟรี Wi-Fi เพื่อใช้ติดต่อหาแฟนสาวและก็ใช้เงินจากแอปธนาคารในมือถือของแม่นี่แหละเป็นค่าใช้จ่ายเติมน้ำมันเพื่อหลบหนีไปเรื่อยๆโดยมีจุดหมายปลายทางที่วงเวียนบางแสนที่ตนได้มีการติดต่อนัดหมายกับแฟนสาวเอาไว้นะครับน่าจะมีการนัดแฟนสาวนะครับมาพูดคุยเคลียร์ใจกันจะเอายังไงความรักของเราหลังจากนี้ต่อไปเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกันก่อนที่จะถูกตำรวจติดตามมาจับกุมตัวเอาไว้ได้นะครับระหว่างที่นั่งรอแฟนสาวสุดท้ายก็ไปไม่รอดคุ้นๆอยู่นะจุดนี้วงเวียนบางแสนใครที่ไปเที่ยวชายทะเลบางแสนก็น่าจะผ่านจุดนี้กันนี่นะครับก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ค่อนข้างวุ่นวายนะครับในการวิ่งตามรวบตัวได้นั่นเองครับ